วันนี้เราจะมาชิมไวน์มังคุดไซรัปองุ่นนะคะ ดูว่าจะมีรสชาติที่ถูกใจเรามากน้อยแค่ไหน เพื่อนๆดูสีไวน์นะ น่าดื่มไหมคะ นี่คือไวน์มังคุดนะ เดี๋ยวป้าหมูจะชิมค่ะ อืม เพื่อนๆคะ อร่อยมากๆ เพื่อนๆบอกเลยอร่อยสุดๆนะ สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก วันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะ วันนี้นะคะป้าหมูจะพาเพื่อนๆแปรรูปมังคุดนะคะ ช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะ มังคุดก็ออกมากเลยนะ เอฟ ซี ขอมาหลายปีมากเลยนะคะป้าหมูก็ยังไม่มีเวลาทำให้สักทีนะ วันนี้ก็จัดตามคำเรียกร้องนะคะ วันนี้เราจะทำไวน์มังคุดหมักไซรัปองุ่นแบบนี้นะป้าหมูใช้ไซรัปองุ่นของซันนี่บอยนะคะ ตัวนี้ก็ราคาค่อนข้างถูกนะ วันนี้เราใช้มังคุดที่หนึ่งกิโลกรัมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมเนื้อมังคุดให้เรียบร้อยก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะกลับมาดูในขั้นตอนต่อไปนะ ตอนนี้เราก็แกะมังคุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งกิโลก็จะได้ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ จะได้ชามประมาณนี้นะ ก็เป็นหนึ่งสูตรนะคะ เราใช้หนึ่งกิโลนะ ถ้าใครมีเยอะอยากใส่เข้มข้นหน่อย อยากใส่หนึ่งกิโลครึ่ง สองกิโลก็สามารถทำได้นะ แต่ว่าในสูตรเนี่ยป้าหมูทำเนี่ยหนึ่งกิโลก็เพียงพอนะคะหนึ่งกิโลเนี่ยพร้อมเปลือกนะเพื่อนๆนะ แกะแล้วก็จะได้ชามประมาณนี้นะ เราจะใช้น้ำหนึ่งลิตรนะคะ เทลงหม้อต้มนะเปิดเตาค่ะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ เราจะเทมังคุดที่เราปอกเปลือกแล้วลงไปเลย เทลงไปอย่างนี้เลยค่ะ ไม่ต้องทำอะไร เทลงไปได้เลย เราเทมังคุดลงไปนะคะ ป้าหมูจะใส่น้ำตาลทรายขาวหนึ่งกิโล เทลงไปเลย เทน้ำตาลทรายลงไปเพื่อนๆรีบคนเลยนะ ไม่งั้นน้ำตาลทรายมันติดก้นหม้อมันจะมีกลิ่นเหม็นไหม้นะ นี่นะคะ เราไม่ต้มนานนะคะ ต้มแค่น้ำตาลทรายละลายก็ใช้ได้เลยนะ นี่นะคะ ตอนนี้น้ำตาลทรายก็ละลายแล้วนะ เราก็ใช้ตัวทัพพียีมังคุดออกได้นะคะ หรือไม่เพื่อนๆจะแกะเป็นชิ้นเล็กๆ ตั้งแต่ตอนที่ปอกเปลือกก็ได้นะ อันนี้ป้าหมูเอามาต้มแล้วก็เอาทัพพียีนะคะ ตอนนี้น้ำตาลทรายละลายแล้วป้าหมูจะปิดเตา เราปิดเตาไปเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่เราปิดเตาไปเรียบร้อยนะคะ ป้าหมูจะใช้ซันนี่บอยองุ่นนะ เราจะใช้หนึ่งขวดเลยนะคะ เดี๋ยวเทลงไปในขั้นตอนนี้เลย เทหมดหนึ่งขวดเลยค่ะ สีสวยเห็นไหมเพื่อนๆสีสวยกลิ่นหอมมากเลย เนี่ย เห็นไหมคะคนให้ส่วนผสมเข้ากัน เนี่ยสีสวยกลิ่นหอมเนี่ยเข้ากันสุดๆ เดี๋ยวเราจะพักให้น้ำที่เราต้มมังคุดนะคะเป็นอุณหภูมิห้องก่อนนะเดี๋ยวป้าหมูจะมาอัปเดตในขั้นตอนต่อไปนะคะ ตอนนี้เราพักจนน้ำต้มมังคุดนะคะเป็นอุณหภูมิห้องแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาทำในขั้นตอนต่อไปเลยค่ะเราจะเติมน้ำส่วนที่เหลือสี่ลิตรค่ะเทลงไปในขั้นตอนนี้เลย ใช้เป็นน้ำดื่มเท่านั้นนะ ใครใช้น้ำประปาต้องเอาไปต้มไว้ก่อนนะคะ พอเราเทน้ำลงไปเพื่อนๆคนส่วนผสมให้เข้ากันนะ ขั้นตอนนี้นะคะเราจะแบ่งน้ำมาเทสยีสต์นะ ตักน้ำใส่ชามเล็กไว้แบบนี้ค่ะเราจะ test ยีสต์ค่ะ เราจะใช้เป็นยีสต์ทำไวน์นะคะหนึ่งช้อนชาแบบนี้นะเติมลงไปในน้ำที่เราแบ่งออกมานะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เราจะพักให้ยีสต์ทำงานก่อนนะคะระหว่างที่เรารอยีสต์ทำงานเนี่ยเราจะเทน้ำลงถังหมักไปก่อนเลยค่ะ ตอนนี้ยีสต์ของเราก็ขึ้นฟูดีแบบนี้เลยนะคะแบบนี้ก็คือใช้งานได้นะ ถ้ายีสต์หมดอายุนะมันจะดูง่ายมากค่ะน้ำที่เราเทสยีสต์มันจะใส ผงยีสต์มันก็จะตกลงไปก้นถ้วยนะเราเทยีสต์ลงไปในถังหมักได้เลยค่ะ เทยีสต์ลงถังหมักเสร็จเราจะปิดฝาถังให้สนิทก่อนค่ะ เขย่าถัง การเขย่าถังนะคะมันช่วยเพิ่มออกซิเจนภายในถังนะและทำให้ยีสต์กระจายตัวนะคะยีสต์มันทำงานได้ไวขึ้นด้วยนะ เราเขย่าถังเสร็จนะคะเราจะคลายฝาเกลียวออกเล็กน้อย คลายออกแค่นี้นะคะเพื่อนๆ คลายออกแค่นี้เนี่ยก็สามารถหมักได้เลยนะเพื่อนๆไม่ต้องเสียเงินไปซื้อ airlock เพิ่มเติมนะคะทำวิธีแบบป้าหมูเนี่ยสะดวกสบายใช้งานง่ายด้วยหลังจากที่เราหมักเสร็จแล้วเนี่ยเราน็อกยีสต์เสร็จเราบ่มเราก็ต้องใช้ฝาที่ปิดสนิทนะคะถ้าฝาที่ใช้ airlock เนี่ยมันจะต้องเจาะรูนะมันจะทำให้เสียฝานะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ต้องใช้ airlock ค่ะแล้วก็คลายฝาเกลียวออกแค่นี้มันก็ทำงานได้เป็นประสิทธิภาพที่ดีเหมือนกันเราคลายฝาถังออกนะเพื่อนๆก็เขียนสติกเกอร์มาติดไว้ด้วยนะคะว่าเราทำไวน์อะไร นี่นะป้าหมูหมักไวน์มังคุดไซรัปองุ่นนะคะวันที่ยี่สิบสี่เดือนหกปีหกเจ็ดนะเราจะหมักในอุณหภูมิห้องนะคะสองสัปดาห์นะเดี๋ยวครบสองสัปดาห์ป้าหมูจะมาอัปเดตค่ะว่าไวน์มังคุดหมักไซรัปองุ่นของเราจะมีรสชาติที่แปลกใหม่เราจะชอบมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวป้าหมูมาอัปเดตค่ะวันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดต ไวน์มังคุดไซรัปองุ่นนะคะเราหมักมาได้ยี่สิบวันแล้วเพื่อนๆยี่สิบวันเนี่ยยีสต์ยังทำงานอยู่เลยนะ เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ เห็นไหมคะ ในถังเนี่ยป้าหมูหมักมา ยี่สิบ วันแล้ว แต่ยีสต์ยังทำงานได้ดีอยู่เลยเห็นไหม แต่เราพอใจในรสชาติแล้วนะคะ เราก็จะน็อกยีสต์นะ เพื่อนๆดูนะ หลายท่านเลยนะ ที่หมักไปแล้วมีปัญหาว่าทำไมไม่เห็นพายน้ำไม่เห็นฟองนะ ไวน์ของป้าหมูเนี่ยขนาดหมักมา ยี่สิบ วันแล้วเพื่อนๆเห็นไหม พายน้ำยังขึ้นอย่างนี้เลย ฟองฟอดแบบนี้เลย ยี่สิบ วันแล้วนะคะ ยีสต์ของป้าหมูเนี่ยคุณภาพดี ถ้าใครสนใจนะคะ ป้าหมูมีแบ่งจำหน่ายนะ บอกเลยนะคะว่าราคาเนี่ยถูกกว่าท้องตลาดแน่นอนนะ เพราะว่าป้าหมูให้ปริมาณที่เยอะ หนึ่งซองทำได้สองสูตรเลยนะคะ ในราคาแค่ห้าสิบบาทเนี่ยคุ้มสุดๆเพื่อนๆ เป็นยีสต์สำหรับสร้างแอลกอฮอล์โดยตรงนะคะ ยี่สิบ วันเนี่ยเพื่อนๆดูอ่ะคุณภาพเขาอ่ะ เนี่ยเขายังทำงานได้ดีแบบนี้เลย เรากรองผ่านกระชอนได้เลยค่ะ นี่นะคะ กากแบบนี้เราไม่ใช้นะคะ ทิ้งได้เลยนะ ไม่ต้องเสียดายนะ รสชาติดีมากเลยเพื่อนๆ ป้าหมูหมัก ยี่สิบ วันนะ บางคนถามว่าหมักเดือนนึงได้ไหม มันจะอร่อยขึ้นไหม มันวันมันไม่ได้ทำให้ไวน์อร่อยขึ้นนะเพื่อนๆนะ ความอร่อยของไวน์เนี่ย มันคือสัดส่วนที่เราหมักนะ ถ้าเราหมักสัดส่วนที่มันลงตัวมัน balance กันเนี่ย มันจะเกิดความอร่อย มันจะเกิดความกลมกล่อมขึ้นเองนะ ไม่ใช่ว่าหมักสูตรไหนก็ไม่รู้ หมักนานๆยิ่งอร่อย ไม่ใช่ค่ะ ป้าหมูเถียงคอขาดเลย เพราะว่าการทำไวน์ให้อร่อยอ่ะ มันจะต้องมีสัดส่วนที่ balance กันนะ มีความลงตัวของวัตถุดิบต่างๆนะคะ ไม่งั้นมันไม่เรียกสูตรนะเพื่อนๆนะ ป้าหมูมีสูตรให้เพื่อนๆทำเนี่ยความอร่อยลงตัวเป๊ะๆเลย วันนี้ป้าหมูจะไม่เติมน้ำตาลในขั้นตอนนี้เลยนะคะ เพราะว่าไวน์ของป้าหมูเนี่ยบอกเลยว่ามันได้ความละมุนมาก มันอร่อยมาก ไซรัปองุ่นนะเพื่อนๆนะ พอไปเจอกับมังคุดนะ กลิ่นองุ่นนี่แทบไม่เหลือนะ กลิ่นองุ่นแทบไม่เหลือเพื่อนๆ แต่มันได้ความอร่อย มันได้ความหอม ได้ความแปลกใหม่อีกหนึ่งรสชาติ เดี๋ยววันนี้เราจะน็อกยีสต์ที่ สี่สิบ องศาค่ะ เปิดเตาได้เลย การทำไวน์นะคะ เครื่องวัดอุณหภูมิมีความจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะ ให้อุณหภูมิที่แม่นยำสูงนะคะ เราจะไม่ใช้วิธีการคาดคะเนนะ ใครที่ยังไม่มีใช้นะคะ เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อที่ป้าหมูได้นะ ป้าหมูมีจำหน่ายนะคะ ตัวเดียวกับที่ใช้สอนนะ แต่ละรุ่นเนี่ย ปุ่มเปิดมันอาจจะไม่เหมือนกันนะ บางรุ่นเปิดที่ตัว เอ็ม นะคะ บางรุ่นมันจะเปิดที่ตัวสัญลักษณ์เนี่ย เพื่อนๆใส่ถ่านแล้วก็เปิดได้เลยนะ ตอนนี้มันขึ้นโลเนี่ย เพราะว่าป้าหมูเพิ่งเปิดเตานะ ความร้อนมันยังไม่ได้ที่นะ วิธีการใช้งานเครื่องวัดอุณหภูมินะคะ เราคนน้ำไวน์ไปด้วยแบบนี้นะคะ ไอร้อนเนี่ยมันจะระเหยขึ้นมา เครื่องวัดอุณหภูมิเราเนี่ยมันจับด้วยระบบอินฟราเรดนะคะ ถ้าเราไม่คนน้ำไวน์นะ ความร้อนมันไม่ขึ้นมาเครื่องวัดอุณหภูมิมันก็จับไม่ได้นะคะ เนี่ยพอความร้อนมันขึ้นมาเพื่อนๆมันสตาร์ทที่ สามสิบหกจุดห้า นะ เดี๋ยวเราจะวัดให้มันได้ สี่สิบ องศานะ บางคนบอกป้าหมูว่าอุณหภูมิแถวบ้านเนี่ยอุณหภูมิสูงมากเลย สี่สิบ กว่าองศาเนี่ยไม่ต้องน็อกไวน์ได้ไหม มันคนละเรื่องกันนะเพื่อนๆนะ การน็อกไวน์เนี่ยมันน็อกผ่านความร้อน นะมันไม่ได้น็อกผ่านอุณหภูมิอากาศนะคะ บางคนถามเอาไปตั้งตากแดดได้ไหมมันไม่ถูกวิธีนะคะมันทำตามแบบป้าหมูเนี่ยเอาไปตั้งเตาแก๊สตั้งไฟเนี่ยมันถูกวิธีค่ะ เอาไปตั้งตากแดดมันไม่ได้ฆ่าเชื้อโรคนะเพื่อนๆนะการทำอาหารการทำเครื่องดื่มมันจะต้องมีขั้นตอนที่ละเอียดอ่อนนะ เราวัดสี่สิบองศาเนี่ยมันใช้เวลาแป๊บเดียวนะเพื่อนๆนะประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีไม่เกินนี้นะ แล้วแต่เตาของแต่ละบ้านด้วยนะ นี่นะคะตอนนี้วัดได้ที่ สี่สิบจุดสอง เนี่ยปิดเตาได้เลย ตอนนี้เราปิดเตาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะต้องพักให้ไวน์เป็นอุณหภูมิห้องก่อนนะหรือว่าปล่อยให้เย็นสนิทก่อนนะคะถึงจะเทลงถังบ่มได้นะ ห้ามเทลงถังบ่มในขณะที่ไวน์ยังมีอุณหภูมิสูงอยู่ หรือว่าไวน์อุ่นก็เทไม่ได้นะเพราะว่ามันจะก่อตัวเป็นไอน้ำในระหว่างที่เราบ่มไปนะมันจะเกิดฝ้าขาวที่เหนือน้ำนะ มันจะทำให้ไวน์เน่านะคะ เพื่อนๆจะต้องพักให้เป็นอุณหภูมิห้องหรือเย็นสนิทเท่านั้นเดี๋ยวป้าหมูจะมาอัปเดตขั้นตอนต่อไปค่ะ นี้เราพักจนไวน์มังคุดเป็นอุณหภูมิห้องแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะเทลงถังสำหรับบ่มได้เลย ตอนนี้นะคะเราก็เทไวน์ลงถังบ่มเรียบร้อยตอนนี้เราเทไวน์ลงถังบ่มเรียบร้อยแล้วนะคะป้าหมูจะสอนให้เพื่อนๆน็อกยีสต์สองขั้นตอนนะโดยการเติมสารโพแทสเซียมเมตาไบซัลไฟต์นะคะหรือว่าชื่อย่อคือ เค เอ็ม เอส นะสารตัวนี้นะคะเป็นสารคงสภาพนะ มันช่วยทำให้สีกลิ่นรสของไวน์ไม่เปลี่ยนแปลงไปจากที่เราทำมากนักนะคะใครที่สั่งซื้อสารเสริมจากป้าหมูไปจะได้ช้อนน้ำเงินแบบนี้ไปด้วยนะ ทำในสูตรของป้าหมูนะคะ ห้าถึงหก ลิตรเนี่ยเราจะเติมโพแทสเซียมเมตาไบซัลไฟต์ที่สองช้อน นี่นะคะเทลงไปในถังได้เลยสองช้อน นี่นะคะ ใส่ลงไปได้เลย สารโพแทสเซียมเมตาไบซัลไฟต์มันละลายค่อนข้างง่ายนะคะ เราเทลงไปในน้ำไวน์เนี่ยมันละลายได้ทันทีเลยนะ สารเคมีทุกชนิดนะคะ มีอันตรายห้ามสูดดมและเก็บให้พ้นมือเด็กนะ หลังจากที่เราเติมสารโพแทสเซียมเมตาไบซัลไฟต์ลงไปในถังแล้ว ปิดฝาถังให้สนิทได้เลยค่ะ ตอนนี้เป็นขั้นตอนการบ่มแล้วนะคะ เราต้องปิดฝาถังให้สนิทก่อน พอบ่มในอุณหภูมิห้องผ่านไปสองคืนให้เพื่อนๆมาตรวจถังนะ ถ้าถังกดบุ๋มๆลงแบบนี้เพื่อนๆก็บ่มต่อในระยะยาวได้เลยนะ แต่ถ้าถังบวมถังตึงนะคะ กดไม่ลงเลยถังบวมมาก คลายฝาถังออกครึ่งเกลียวค่ะ คลายออกครึ่งเกลียวเหมือนตอนที่เราหมักนะ แล้วก็บ่มในอุณหภูมิห้องได้เลย ป้าหมูจะบ่มในอุณหภูมิห้องนะคะ ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะ เดี๋ยวเราจะกลับมาอัปเดตให้นะคะว่าไวน์มังคุดไซรัปองุ่นของเราจะมีรสชาติที่อร่อยถูกใจเรามากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเพื่อนๆรอชมค่ะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตไวน์มังคุดหมักไซรัปองุ่นนะคะ เพื่อนๆ อาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมป้าหมูทำไวน์มังคุดหมักไซรัปองุ่น แต่จะบอกให้นะคะว่ามันเป็นสูตรที่ป้าหมูคิดค้นขึ้นมาเองนะ มันเป็นสูตรที่ทำมาแล้วอร่อยลงตัวนะคะ เพื่อนๆดูนะ ป้าหมูบ่มมาสองสัปดาห์นะ ดูความใสของเขานะ นี่คือไวน์มังคุดนะคะ เป็น sparkling wine หน่อยๆด้วยนะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆดูสีนะ ดูความใสของไวน์มังคุดนะคะ น่ากินไหม ขวดนี้นะคะป้าหมูเติมโพแทสเซียมซอร์เบตสองช้อนนะคะ เพราะว่าเป็นขวดใหญ่หนึ่งลิตรนะ หนึ่งลิตรนะคะ เราจะต้องเติมซอร์เบตที่สองช้อน วันนี้ป้าหมูจะมาสอนให้เพื่อนๆเก็บไวน์ลงขวด โดยการเติมสารโพแทสเซียมซอร์เบตนะคะ เราจะได้น้ำไวน์ที่ใสกิ๊กแบบนี้เลย สารโพแทสเซียมซอร์เบตนะคะ สารตัวนี้มันเป็นสารฆ่ายีสต์โดยเฉพาะนะคะ ลักษณะสารเขาจะเป็นเม็ดแท่งๆเหมือนป้องอ้อยแบบนี้นะ ถ้าใช้ขวด สามร้อยถึงห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ เราจะใช้ซอร์เบตที่หนึ่งช้อนน้ำเงิน เราตักหนึ่งช้อนนะคะ แล้วก็เทลงไปในขวดได้เลย นี่นะคะ เทลงไปตรงๆได้เลย มีการยกถังไวน์นะคะ เราจะต้องยกแบบเกร็งข้อมือนะ ยกถังไวน์แบบเกร็งข้อมือนะคะ มันช่วยทำให้ตะกอนไม่ขึ้นมานะคะ ยกแบบเกร็งข้อมือแล้วเทลงไปเลย เห็นไหมคะ ฝุ่นตะกอนเนี่ยไม่ขึ้นมาเลยนะ เพราะว่าฝุ่นตะกอนอยู่ก้นถังนะคะ เขาจะไม่ขึ้นมานะ ป้าหมูทำให้ดูเป็นตัวอย่างเพียงแค่หนึ่งขวดนะคะ เพื่อนทำเองที่บ้านนะคะ สามารถที่จะตั้งขวดเรียงกันไว้ แล้วก็เติมสารโพแทสเซียมซอร์เบตใส่ในขวดนะคะ แล้วก็เทน้ำไวน์ ที่เป็นใสๆแบบเนี้ยเทลงไปในขวดได้เลยนะ จนกว่าจะถึงก้นถังนะคะ ถ้าถึงก้นถังเนี่ยมันจะต้องแยกขวดเทนะเพื่อนๆตัวนี้นะคะเป็นไวน์ก้นถังนะที่ป้าหมูเทแยกนะคะ มันจะแยกชั้นให้เราเห็นอีกนะ เราเทใส่ขวดแบบนี้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมชั้นล่างเนี่ยมันเป็นตะกอนทั้งหมดนะชั้นบนเนี่ยมันเป็นน้ำไวน์ที่เราใช้ได้นะคะเราก็เอียงขวดเทน้ำใสๆเนี่ยออกมาแล้วก็ตะกอนเนี่ยสามารถทิ้งได้เลยนะ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะตกตะกอนเพิ่มอีกได้นะคะมันตกตะกอนถึงขีดสุดแล้วเราได้น้ำไวน์ในปริมาณที่มากนะคะ ตรงนี้ทิ้งได้เลยนะ บางคนเทไวน์นะคะเห็น ตะกอนที่ก้นถังแบบเนี้ยมันฝุ่นขึ้นมาโอ้ยไม่น่ากินเลยฉันเททิ้งเพื่อนๆพลาดเลยนะเพราะว่าเราสามารถที่จะเทลงไปในขวดเล็กนะมันจะตกตะกอนเพิ่มขึ้นนะคะเราจะได้น้ำไวน์เพิ่มขึ้นเยอะเลยนะ พอเราเทไวน์ลงขวดเรียบร้อยนะคะเราจะปิดฝา เราปิดฝาให้สนิทเลยนะเพราะว่าเป็นขั้นตอนการบ่มนะคะ เขียนสติกเกอร์มาติดเอาไว้ว่าเราทำไวน์อะไรจะต้องเขียนสติกเกอร์มาติดเอาไว้แบบนี้นะคะว่าเราทำไวน์อะไร เวลาที่เราตั้งบ่มในอุณหภูมิห้องนะคะ ถ้าทำไม่เยอะทำชนิดเดียวก็ไม่ต้องกลัวว่าจะหลงนะว่าทำไวน์อะไรแต่ว่าป้าหมูทำเยอะนะคะเราจะต้องเขียนกำกับไว้ทุกขั้นตอนนะว่าไวน์ชนิดไหน นะ ทำวันไหนได้แอลกอฮอล์เท่าไหร่เราจะต้องเขียนด้วยนะคะวันนี้เราจะมาชิมไวน์มังคุดไซรัปองุ่นนะคะ ดูว่าจะมีรสชาติที่ถูกใจเรามากน้อยแค่ไหน เพื่อนๆดูสีไวน์นะ น่าดื่มไหมคะนี่คือไวน์มังคุดนะเดี๋ยวป้าหมูจะชิมค่ะ อืมเพื่อนๆคะ อร่อยมาก อร่อยสุดๆไวน์สูตรนี้นะคะบอกเลยว่ามีความอร่อยลงตัวมากๆมีความซ่าหน่อยๆนะเพราะว่าตัวมังคุดเองก็จะมีกรดเปรี้ยวนะคะเราใช้ไซรัปองุ่นเข้ามาช่วยนะมันมีความตัดเปรี้ยวของมังคุดนะคะอร่อยลงตัวมากๆเป็นสูตรไวน์มังคุดที่ป้าหมูคิดค้นขึ้นมาโดยเฉพาะนะคะเป็นสูตรเฉพาะตัวนะคะใครที่เอาสูตรไวน์ของป้าหมูไปใช้นะคะทำออกมาแล้วอร่อยลงตัวช่วยให้เครดิตป้าหมูด้วยการให้เครดิตนะคะมันเป็นการให้กำลังใจผู้สอนนะเพื่อนๆป้าหมูคิดค้นไวน์แต่ละสูตรนะคะใช้เวลาในการคิดค้นนะใช้เวลาในการบ่มเพาะกว่าที่จะมาถ่ายทำตัดต่อให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมนะคะแต่ละตัวใช้เวลายาวนานมาก เพราะฉะนั้นเวลาที่เพื่อนๆเอาสูตรป้าหมูไปทำแบบง่ายๆนะ การให้เครดิตมันเป็นการขอบคุณเป็นการให้กำลังใจผู้สอนนะคะ ตัวนี้นะคะป้าหมูภูมิใจนำเสนอมากเลย สีสวยรสชาติอร่อยกลมกล่อมนะ ใครที่อยากชิมทักหลังไมค์ได้นะคะ บอกเลยว่ามีความอร่อยสุดๆนะป้าหมูพูดคำว่าอร่อยได้เปลืองมากนะ แต่มันอร่อยจริงๆค่ะทำตามสูตรได้เลยเพื่อนๆไม่ต้องนอกสูตรนะคะ ถ้าทำตามสูตรเป๊ะๆเนี่ย มันจะได้รสชาติที่ป้าหมูบอกเลย ชัดเจนมากๆ ความใสเนี่ยมันขึ้นอยู่กับระยะเวลาการบ่มนะคะ คุณภาพของไวน์นะคะ มันขึ้นกับสูตรที่ดีนะคะ ขั้นตอนการทำที่ถูกต้องนะคะ ระยะเวลาในการบ่มที่พอเหมาะ เราจะได้ไวน์ที่มีคุณภาพนะคะ ป้าหมูสอนแบบเต็มแม็กนะ ให้ความรู้แบบเต็มที่สุดๆเลย ไม่มีกั๊กนะคะ ใครที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าหมูแล้วนะคะ รู้สึกชื่นชอบและเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะ ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วย กดแชร์ออกไปเยอะๆเลยค่ะ เพื่อนสมาชิกท่านอื่นจะได้รู้ถึงวิธีการทำไวน์อย่างถูกต้อง ป้าหมูก็สวัสดีทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ทั้งที่อยู่ต่างแดนและอยู่ต่างประเทศนะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะได้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ